โอ้ยหอบมานาอีกตามเคย มาดูเฮ้ยพี่น้องเอ้ยน้ำบ่ยุบบ่ยอบให้เลย จะทำยังไงดีเนาะทีเนี้ย หญ้าก็พอหญ้า โอ้ย หญ้าก็หลาย หอบเลย โอ้ปลาโดดดีแทะไปนะ ปลาซิวปลาสร้อย มาดูอีกก่อน ดอกน้อยเดียว มันต้องทำเชื้อมาใส่ โหพริกกระดกแท้ๆ ต้นมะม่วงหิมพานต์ กระท่อมน้อยหอยสัง โอ้ยกล้วยนี่ก็บ่แก่สักที